ว่ามีพี่น้องเข้ามา จับจองกัน นะครับ เรื่อยๆ ตลอดเวลาเลย นะฮะ คือสามารถส่งได้ทางขนส่งนะฮะ ทาง แฟลชทางเคอรี่หรือทางไปรษณีย์เนี่ยเราส่งได้หมดทั่วประเทศนะครับ ตอนนี้ลักษณะเด่นของสวนเราก็คือว่า เราจะเน้น นะ เดี๋ยวจะให้พี่น้องดูตัวอย่างนะครับ เน้นรากที่สวย นะฮะ อย่างเนี้ย เราจะเน้นรากที่สวยนะครับ แล้วก็รากที่ เอ่อ ที่พี่น้องนำ นำไปปลูกแล้วนะฮะ ที่พี่น้องนำไปปลูกแล้วเนี่ย อัตราการรอดเนี่ย เก้าสิบถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมฮะ อันนี้เป็น เป็นไซส์ ขนาดเล็ก นะครับ เป็นไซส์ขนาดเล็ก ถ้าพี่น้องอยากได้ก็ทักทายติดต่อมานะครับ ผม มีลิงก์อยู่ที่ อ่า TikTok ก็แหละ นะครับ ก็ทักมาในลิงก์เลยก็ได้ หรือว่า อ่า search นะฮะ ใน Google หรือใน YouTube ก็แล้วแต่นะครับ สวนของเราจะขึ้นเบอร์ขึ้น แหล่งนะฮะ พิกัดที่อยู่ให้พี่น้องได้รับทราบกัน ข้อดีของกิ่งเล็กนี่ก็คือว่า อ่า อันนี้แนะนำหนึ่งเป็นยอดสีทองนะฮะ ยอดสีทองใบใหญ่นี่ฮะ ดูใบ ใบก็จะใหญ่ ถึงเรียกว่ายอดสีทองใบใหญ่นะครับ ข้อดีก็คือ กิ่งเล็กเนี่ยจะติดง่ายนะครับ ใช้เวลาประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันก็จะแตกแล้ว เวลาเรานำลงดินนะฮะ ก็จะแตกไว นะครับ นะฮะ อันนี้เรามาดูกิ่งใหญ่บ้างนะครับ เอาขนาดกิ่งขนาดกลางก่อน นะฮะ อันนี้เป็น กิ่งขนาดกลางนะครับเนี่ยขนาดกลางเห็นไหมฮะ ราก เพราะว่าเราจะเน้น นะครับในเรื่องของ คุณภาพ นะครับ รากได้มาตรฐานตามที่เรา บอกพี่น้องตลอดเวลาจะเน้นรากที่ได้มาตรฐานพร้อมปลูกนะครับ ส่งแล้วถึงส่งไปให้ นะ ก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับ นะฮะก็นัดกันไว้ว่าประมาณเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ก็จะเดินทางกันมารับอีก นะครับ พี่น้องแจ้งล่วงหน้ากันแล้วกัน นะครับ ก่อนเดินทางมานะฮะต้องแจ้งล่วงหน้านะครับ นี่ฮะกิ่งใหญ่ก็ดีฮะ เราก็จะได้พุ่มใหญ่ นะครับ อันนี้เป็นไซส์ขนาดกลางๆนะครับ ต่อไปก็เป็นใหญ่สุด ถ้า ถ้ากิ่งขนาดใหญ่สุดก็พี่น้องก็จะเห็นเลย นี่ ใหญ่สุดนะฮะมันก็ก็ใหญ่มากนะครับเนี่ย นี่ถ้าเทียบแล้วก็ นะฮะ ด้ามมีดด้าม ไม้พองใช่นะครับอันเนี้ยเนี่ย ครับ พี่น้องอยากได้ก็ติดต่อทักทายมานะครับเราก็จะจัดส่งไปให้ นะฮะคุยกันก่อนนะครับในเรื่องราคาพี่น้องอยากทราบราคาก็ มันต้องคุยกันเพราะมันมีหลายขนาดนะครับและต้องมีตัวอย่างให้ดูด้วย นะพี่น้องครับ